เวรกรรมมันหลุด <laughs> มันหลุดอ่ะเวรกรรม โอเค อ่ะเดี๋ยวภารกิจนี้ภารกิจเดียวแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราน่าจะพักก่อน จบภารกิจนี้เดี๋ยวเราพักกัน โอเคครับไปต่ออีกหน่อยนึงเนาะมา
They stop coming. That's the ship. I can't get you any closer. This is great. Gracias, mi amigo.
ถึงแล้วเห รอ
Good luck saving those people.
เดี๋ยวนะลงไงล่ะ อ๋อนี่นี่ มาถึงแล้ว เมื่อกี้มันมีปัญหานะครับตัว stream มีปัญหา แล้วมันก็ตัดหลุดไปเฉยเลย เหมือน stream มัน disconnect นะฮะอืม แต่ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้โอเคแล้ว ชูชีพลง
Hostage.
เตรียมปืนเด้ง
Este piquete tranquilo, ¿verdad? Así es como me gusta. Es que
โอเคโดนหนึ่งเรียบร้อย
Back up now.
เคลียร์กล้องก่อน โดนสอง สาม
Lost the target. Find them.
เอ้ยข้างหน้าเหรอ สู้แม่งเลยแล้วกัน มันทำอะไรไม่ได้แล้วก็สู้แล้วกัน หัวโต้เปลี่ยนโหมด ลงมาลงมาลงมา เปิด ต้องปลดปล่อยครับ ปลดปล่อยลามอรัล แล้วก็เกณฑ์คนมาให้เรียบร้อยครับ เสียงมาแล้ว สัญญาณเตือนดังครับ รีบขึ้นรีบเคลียร์ จ๊ะเอ๋โอ้โหข้างหน้าข้างหน้าก็มา โอ้ย เวนเอ้ย หันไม่เห็นแป๊บหนึ่ง โอ้โหลูกซอง ได้บุกสมใจอยากแล้วทีนี้ สัญญาณเตือนเดี๋ยวนะ สัญญาณเตือนภัยมันก็ไม่ได้มีนี่หว่าแถวนี้
You're not getting out of this alive!
ยิง เฮีย เรียบร้อยโดน หมดยัง ข้างล่างน่าจะมีตัวหนึ่งเห็นแวบๆ ไม่แห่กันมาเยอะเนาะไหนดู สิ
¿Dónde te escondes?
อย่าให้ขาดช่วงครับ อย่าให้ขาดช่วงโอเค ไปช่วยตัวประกันกัน เรียบร้อยแล้ว ตายสนิท ตัวประกันอยู่นี่โอเค มาแล้วมาแล้ว
You hear that? I think someone's walking on the container.
เย่มาช่วยแล้ว
I saw them taking guerrillas to the bridge, where they steer the ship. Check there.
ช่วยเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็แค่เอาตัวประกันกลับไปส่ง
If I could just get loose.
เฮ้ย นี่ด้วยเหรอ
Gracias, my friend.
โอ้เองเองก็เองก็โดนด้วยเหรอ
I'm on the ship. I freed as many as I could.
Hang tight. I am sending boats and backup.
อ่า เดี๋ยวมีคนส่งเรือมาครับผม
Gracias.
This is Admiral Benitez. To the fake Yaran terroristas, I have you right where I want you.
เบนิเตส ว่ะเสียงเบ
At this very minute, military forces are heading to your position.
นิเตสแล้ว เบนิเตสส่ง เสียงมา
I recommend laying down your weapons and taking one last look at a nation that does not want you.
อ๋อ
Instead of peacefully serving Yara as outcasts, you will die. Right here. Right now.
มาเลย ถ้าคิดจะทำขนาดนี้มาเลย ทำไมเรือเป็นสัญชาติแคนาดาวะ มาจากแคนาดาเหรอ หล่นไปซะ เรียบร้อย เอาชิชาโลนกู ปึ๊บ โอ้มากี่ตัวน่ะ เล่นกี่งี้เลยเหรอ ไอ้พวกนี้มัน บัดซบ บัดซบ ยี่ไม่โดน โอ้ย โอ้ยดับไฟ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  ทำไมคนยังไม่มาอีกหายไปไหนหมด ยังไม่มาอีก ไอ้ เวนเอ้ย โอ้ไก่แม่งอยู่ในน้ำ โอ้ต้องช่วยไก่ก่อนใช่ไหม เอาเอาโดนไอ้หลามด้วยกูโอ้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคอยู่อยู่อยู่คนดูยังอยู่แต่หมายถึงแบบเรือเมื่อไหร่จะมา เวนเอ้ย เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งมาแป๊บนึงโอ้ย โอ้โหดูมันยิง ชิปหอชิปหองแล้ว ชิปหองแล้ว ไม่มีกระสุนหากระสุนแป๊บ
Where are those boats, Yelena?
เยเล น่า
They're waiting for you to clear the air.
เรือ
Can somebody tell those planes to hold still?
เออถล่มเครื่องบินหน่อย ถล่มเครื่องบินหน่อย โอ้ยใครยิง หยุดเดี๋ยวนี้ ไหนว่าเรือ
Reinforcements are on their way, Libertad.
Coño. I should have called earlier.
The boat should be there any minute. Keep it up.
รีบๆเถอะเร็วๆเข้าเฮ้ยเอกสาร รายงานสินค้า เอฟ เอ็น ดี คาโก้สินค้าจากคอนเซปซิโอนไปยังเวเดรามีน้ำมันมะพร้าวสิบถังเศษเหล็กห้าคอนเทนเนอร์หนังสัตว์ห้าคอนเทนเนอร์สิ่งของความลับทางทหารสามคอนเทนเนอร์ต่อในเอกสารเอกสารไปที่สอง อะไรคือสิ่งของความลับอ๋อไอ้พวกนี้แน่เลยคนแน่เลยใช่ไหม โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ไม่หมด ไม่หมดเดี๋ยว ต้องขึ้นโอ้ยโอ้ยไฟไฟไฟเกี่ยวขึ้นเร็ว โอ้ยดับดับดับโอ้ยเวแล้วโอ้ยโอ้โห เร็วดิอือหือ มาตายจังหวะนี้ มาตายจังหวะที่กำลังลงเลยอะ แย่
Reinforcements are on their way, Libertad.
Coño. I should have called early.
แต่ว่าเรือ
The boat should be there any minute. Keep it up.
ใครเห็นแล้ว ไปขึ้นเรือเร็ว คนขึ้นเรือ ปีน
Get in the turret!
ไปประจำป้อมปืนครับลุย เนี่ยแหละช็อตที่มันที่สุดของเรา เคลียร์ทุ่นระเบิดฮะ เฮ้ยข้างหน้ามา เรียกว่ากาดแบบ กาดจนกาดจนปากกระบอกร้อน ถึงแล้วครับ กว่าจะถึงโอ้ยให้ตาย ยิง อย่าให้เหลือฆ่ามัน โอ้ยมีระเบิด เอ้ยรถมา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 ยิงให้หมดยิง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  เคลียร์ หมดยางพ่อ
We gotta take out these soldados!
มีอีกเหรออ๋อจบแล้ว โอ้ยเคลียร์
Yelena, it's done. Your people are safe.
I heard.
We even for the supplies?
Fuck yeah.
Need me for anything else?
I have to talk to Gilberto first. But you'll be hearing from me.
You got my number.
Gracias. You're not so bad, Danny. But you better keep an eye out. If you weren't on Admiral Benitez's radar already, you are now.
อืม
Welcome to the real El Este.
เอลเวสเต้เหรอ
Danny, how is my legend?
Getting old a bit too fast, if that's what you mean. I should head back to the camp, see what else I can do.
I never promised an easy fight.
โอเค
Just the right one.
Coño. Feel like bad shit's gone down here.
โอเคเคลียร์ครับก็ เราได้เห็นแล้วว่า ไอ้เลมอรัลเนี่ยคือใครแล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยกับกลุ่ม Legend หกเจ็ดเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้อีกในการต่อต้านเผด็จการ พื้นที่เนี้ยกว้างมากๆขอบอกเลยเพราะว่าเราต้องฆ่าบอสสองเราต้องฆ่าศัตรูสองตัวคือพลเรือเบนิเตสกับชอนแมคเคนะครับเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่า ต่อไปเนี่ยเราจะต้องจัดการอะไรต่อ Legend หกเจ็ด จะสามารถ พาเราไปถึงตัวของ ไอ้สองทรราชนี้ได้หรือเปล่านะครับเราจะไปถึงไอ้สองตัวไอ้สองทรราชนี้ได้ไหม และก็ทางฝั่งของลาอ่า ลาโม รัลอ่าลาโมรัลนะครับ ก็ ในส่วนของลาโมรัลเนี่ยก็ลาโมรัลเนี่ย จะมีส่วนช่วยเราแล้วก็เป็นมิตรกับ Legend หกเจ็ด และสามารถทำงานด้วยกันได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับโดยประมาณนี้ก็เดี๋ยววันนี้ผม Makee ครับเดี๋ยวขอตัวไปก่อนละกันยังไงก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วก็เจอกันนะครับพรุ่งนี้สี่โมงเย็นเหมือนเดิมกับ Far Cry หกนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ Viva La Viva Libertad ครับผม
To rebuild paradise. The cost will be blood.
A revolution is not won by the fearless.
Is won by the feared.
Once again, here we go. Know the name, know the flow.
Billy Project, baby.
I'm setting traps, I'm alone.
I'm blowing my own fucking mind!
Well, you know I'm bad to the bone.
Guapo is in love with you.
Not afraid, get up out the way. Y'all used to hate, look at what you made. I'm gonna run this town. I am my soul, got my eyes on the crown. I can't help myself lately, can't turn myself down. I may I let you down.
You're gonna be a fucking guerrilla legend!
Die in this town.
Never killed the president before.
What?
Hey, hey, don't die in this town. Yeah,
Go put that come mierda down.
I won't.